ตู้อ๋อ
ตัวนี้ก็เป็นตู้อบ
ครับ
ลมร้อนนะครับ 12 รุ่น 12 ถาด
ครับ
เป็นสแตนเลสทั้งตัว สามารถตั้งอุณหภูมิ
ครับ
ที่เราต้องการได้ หรือเวลาในการทำงานเราตั้งได้
ครับ
ต้องการ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง แล้วให้มันหยุด
อ่า อ่า
ตั้งได้ มีสถานะบอกหมดว่าตอนนี้ใช้ไฟกี่โวลต์กี่แอมป์บอกหมด
ครับ ครับ
ตัวนี้เป็นใช้ไฟบ้านเสียบปลั๊กใช้ได้เลย ไม่ต้องไปวุ่นวายกับเบรกเกอร์ไฟสามเฟส
อ่าฮะ
ครับผมสแตนเลสนอกในทั้งตัวมีล้อเคลื่อนย้ายสะดวก
ทั้ง ทั้งตัวเรือนทั้งหมดก็คือสแตนเลสทั้งหมด
สแตนเลสเกรด304
ราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่ถ้าในงานเลยนะครับ โปรโมชั่นในงานอยู่ที่ 135,000 บาท นอกงานเพิ่มมาอีก10,000
ก็คือถ้าไปซื้อที่บริษัท
ครับพี่เป็นลูกค้าในงานถึงถ้าซื้อก่อนสิ้นเดือนนี้ผมให้ราคาโปรโมชั่นอยู่
ไม่ราคาเอาแบบว่าเผื่อมีตังค์เมื่อไหร่ก็ไปซื้อ
โอ้ย 145,000เลยพี่
แสน รวมแวตรวมภาษี
ไม่รวมก่อนภาษี
อ๋อเหรอ
โอ้